ช่างเทคนิค
ไปด้านเดินเดินไปถ่ายทางนู้นน่ะ เออโอเค
พ่อครับเขาไปต่างไปอะไรนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ต่างประเทศ
ครับเขาโทรมาเมื่อกี้นี่ครับ
เขาว่า
บอกเขาหน่อยครับว่าเลขบ้าน40
อืม
40กลับมันมาหลวงพ่อว่ากิน40ลาดมา58 584กับ40และ41ยังอยู่นะครับ
41ยังอยู่
ครับ แต่หนูจะให้พ่อเล่นสองหางเองครับใครจะเล่นไงช่างของพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อะไร
เล่น40แล้วก็18 43นะครับพ่อ ตัวละสลึงครับ
พอแล้ว
ซื้อเลยแม่แม่ซื้อหวยนะครับซื้อแม่ไปไหนครับน่ะ
เนี่ยไปไหน
ซื้อหวยแม่ ข้างบน903ครับ ข้างบน903ครับมาเลยมา
มาไหนบ้าง
ข้างบน903มาเลยมาครับน้อยจะเปิดแล้วครับ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเราจะได้ชุดแล้ว
นี่คุณจุ๋ย คุณจุ๋ยมาแล้ว หลวงพ่อบอกว่า มึงนี่ตุ้ยเลยครับคุณ
มึง
มึงก็จะออก78มึงก็จะออก783อะไรก็ไม่รู้ทะเลาะกันเลย มึงนี่ตุ้นเลย ที่หลวงพ่อบอก ให้ซื้อตัวเดียวตอนแรกหลวงพ่อบอกก็ไม่ต้องซื้อเลย เอาไว้เปิดทีเดียวเลยบ้านเหมือนนะ เขาบอกว่าไม่ได้ซื้อกันไปแล้ว พ่อ
ครับ
เมื่อเช้า เขาโทรมาจากที่ไหนครับยุโรปครับเขาลองบอกเขาทีครับ
โรเบิร์ตไปแล้ว
ให้เขาเล่น
ลงดี
40กับ18ครับเลขล่างแล้วก็
40 18
เลขตัวเก่าด้วยครับ41ครับ
ครับครับ
ข้างบนเล่นหางเดียวเลยพ่อ ปิดครับ ปิดนะพ่อเนาะ ผมก็ถูกเดี๋ยวไว้เอาเปิดงานครับ
ครับ
ไปเอานู่นออกภาษาครับ903หางเดียว เลขเก้า
ตรงกันหมดเลยใครก็ซื้อได้เรื่องเขา
รู้ไม่รู้ต้องลงมา หลวงพ่อบอก
เขาซื้อกันยังไม่ได้เลย
มาไม่ขายแล้ว
ซื้อขายได้อยู่
รู้ไม่รู้
ก็ไม่อั้นเนี่ย
ไม่งั้นเลยได้
ไม่อันหนูซื้อเลยพันคูณพันจบ
903นะ
ครับครับตามครับพันคูณพันครับ
นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยตากล้องนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยตากล้อง มือนิ่งๆหน่อย
ครับ หนูว่าลุงมานะครับ หลวงพ่อบอกให้ลุงมาข้างบนครับมาแต่ข้างบน8แล้วก็40นี่ครับ การของเรานะครับ41วิ่ง1ครับข้างล่างยังไงก็ถูกครับ
อ่ะ
นี่ครับ
วิ่งหนึ่งชัวร์จะเอา40มาทำไมงั้นล่ะ
โอ้ย0 9 1พ่อนี่นางงู
เจ้ามาได้ศูนย์
เอาไปจับเป็นวิธีครับ เป็นวิธีของเขาครับ ต้องการทำให้หน่อยครับ หลวงพ่อบอกครับแค่นี้นะ0 กับ 1เรียกกันครับ ก็บอก เขาด้วยไม่เอาไม่น่าไม่ต้องเล่นนะพ่อเนาะ
อืม
ว่าหน้าไม่ต้องเล่นไว้เอานู่นเลยเพราะว่าคนโทรมาช่วยแม่หลายแล้วเขาบอกว่าให้เตรียมทำเดี๋ยวก็จะช่วยเราคนละ3 ขวด 4 ขวดครับ ไม่ต้องเอาเนาะพ่องวดหน้าไม่ต้องเอาเนาะพ่อเนาะ
เอาเลย
เอา
โอ้ จะเอากันอีก งวดนี้ก็จะหัวแตกกันแล้วยังไม่รู้น้อยจะแตกหรือว่าจะแตกแล้ว นี่ พวกยุโรปก็
นี่เลย
พูดไกลๆเริ่มเบื่อแม่แล้วแม่บอกว่าให้ดู ไม่ เท่าแม่คุยแล้วครับ
สรุปเลย ล่างยังไงนะ
สรุปเลยเถอะเว้ย
58ไม่เอาใช่ไหม
ล่าง เอาสิครับ เอาหน
แต่ว่า 100%
ู ก็ ไม่แค่นี้นะหลวงพ่อบอกไม่ต้องถามอะไร
อ่า
วันนี้ให้ไปเลย เดี๋ยวค่อยเปิด แคมป์ใหม่เปิดตรงเปิด นะ ให้ออกภาษาเขาบอกว่าให้ไปบอก18 40แล้วก็58นะ แค่เนี้ยเขาบอกแค่นี้หนูก็บอกอย่างเนี้ยครับ แต่ของเรามัน41ครับ411ก็0ตัวเดียวกันนะ ครับ
18
ครับ
58ไม่เอา
ก็แล้วแต่พ่อที่ครับ3ตัวก็ได้ตัวละสักครับ แล้วก็ ข้างบน903อย่างเดียวแค่เนี้ย หลวงพ่อบอกมาอย่างนี้ หลวงพ่อเขาเหนื่อยครับยังไม่ลงจากข้างบนเลยมันกำลังทะเลาะกันนู่นนี่ตุ้นเลย บางคนก็จะออก78ครับ มันกำลังมุ่นกันเลยครับหนูลงมาบอกก่อนครับ
ไอ้เชี่ยบอกยังหนูยกที่ถามนะเว้ย มันไม่มี
มาดิ มาพูดเช้านี้มาบอกว่าเยอะจังเลยจะซื้อยังไงแกไปก็ซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อเนาะแม่เนาะ
นี่
ใช่ก็จริง
หนู จะให้ยังไงครับเขาให้หนูมาอีกที ก็ให้เขาอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเมียบอกแกนั้นจริง
นี่ถ้าคุณมาหากันแล้วก็ว่าแม่หลายตัวจังจะซื้อตัวไหนบอกไปเลย
ฉันว่าจะเอาไปไหนจะเอาไปไหนกันจัง
หนูไม่ได้เข้าใจแล้วค เขาก็ให้หนูมาบอกอย่างนี้รออีกอึดใจเดียวครับพ่อ
เมื่อยเด็ดตั้งกล้องเลย
อุ้ยครับ พูดแน่ไม่ต้องเอานะครับเราตั้งเราไม่นึก
ตั้งกล้องให้เห็นหน้า
พ่อ ไม่ฟังเลยพ่อ
ฟัง
ว่าหน้าไม่ต้องทำนะ เอาไว้เดี๋ยวอุ้ยมีคนต่างประเทศเขาช่วยเราแล้ว
<laughs>
เขาโทรมาหาแม่เมื่อเช้านี้จ้า
เขาว่ายังไง
เอา ไปเดี๋ยวรอเอา ออกภาษาก็ได้ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวคุยกันพ่อแล้วมาคุยกันนะแม่บอกว่าจะให้ติดตามกว่า
เดี๋ยวไปหาเลยตอนบ่ายนี่ เดี๋ยวขี่รถไปหาเลยนี่
โอ้ยวันนี้จะกินเหล้ากันแน่นอนครับ
ตากล้องตากล้องแม่ออกนอกเฟรมแล้ว
นี่ยังไงก็ พ่อ903ครับ
เอาย้ำมาอีกทีหนึ่งชัดๆเลย
9 9ตีกันจริงค่ะ
9
9 0
0
3
3โอเคสองตัว
หลวงพ่อไว้อันหนูไม่แทง
สองตัว สองตัวสอง
เลิกแทง
สองตัวสองตัว
อยู่สามไม่อันหรอก
กุมาร สองตัวแล้ว
หนูแทงตัวละ200 คูณ 2แล้วก็9 300 คูณ 100แค่นี้
ฟังหน่อยฟังหน่อยเอาสองตัว ไม่ฟังเราเลย สองตัวสองตัว
พ่อหน้าไม่ต้องทำนะพ่อเนาะ
สองตัวเอาสองตัวเดี๋ยวนี้เร็ว
2 ตัว 18 40 41
โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนบ่าย เดี๋ยวไปหาเดี๋ยววิ่งไปหานี่
อุ้ยเอาเหล้ามาเลยน้ำแดงน้ำแดงมาเลี้ยงเลยวันเนี้ยยังไงก็ถูกดี
เดี๋ยวจะวิ่งไปหาตอนบ่ายนี้เลยนี่ ไปไล่สดเลย
พ่อบอกว่า หลวงปู่บอกว่าวิกนะว่าน้าไม่ต้องเล่นละเกียมเลยเพราะว่าไม่ได้นะคะ
วันนี้กินก่อน
คนต่างประเทศคนที่ไหนไม่รู้น้อง
โอเค
โป
เขาช่วยพ่อซื้อเหล้า
โอเค